สวัสดีครับ น้องๆนักเรียนทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ BMAT 1 คลิปนี้เนี่ยทำตามคำเรียกร้องของน้องๆเลยนะ เนื่องจากว่านะครับใน 2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับหลังจากที่สอบ BMAT ปีล่าสุดเสร็จเนี่ยมีน้องๆหลายคนหลังไมค์มาบอกว่าทำข้อสอบนะ Critical Thinking เนี่ยไม่ได้นะครับแล้วก็อยากให้เนี่ยอาจารย์ช่วยเฉลยให้ นะครับคราวนี้ทางเราเนี่ยนะ Power Up School ก็เลยมองว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยนะเราน่าจะทำนะครับคอร์สเพิ่มขึ้นมาแล้วกัน แล้วก็ทำนะครับคอนเทนต์ขึ้นมาให้พวกเราเนี่ยได้ดูว่า critical thinking เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ยาก นะครับมันไม่ยากเราก็เลยอ่ะตัดสินใจนะครับ2เดือนที่ผ่านมาก็คือเริ่ม ลงมือนะครับอัดวิดีโอแล้วก็เก็บนะครับคอนเทนต์ทั้งหลายแหล่เก็บเอาไว้ อ่ะนะรีวิวนิดนึงนะครับ critical thinking เนี่ยก็คือเป็นส่วนหนึ่งของ BMAT 1 นะมีอยู่ทั้งหมดนะครับ16 ข้อ มีเวลาเนี่ยประมาณ 30 นาทีเอาเป๊ะๆก็คือว่ามันมีทั้งหมด 32 ข้อเนาะแล้วก็มีเวลา 1 ชั่วโมง แบ่งเป็น problem solving ครึ่งหนึ่ง แล้วก็ critical thinking ครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยนะเด็กไทยเนี่ยบอกตรงๆเลยคือจะทำส่วน critical thinking ไม่ได้ นะครับ แล้วก็ทำ problem solving ได้มากกว่า แต่โดยรวมคะแนนนะครับก็ยังไม่ค่อยสูงมากเทียบกับ BMAT 2 คราวนี้ถ้าเกิดเราเอาตัวเลขนี้มาดูเนาะ16 ข้อ 30 นาทีเนี่ยก็จะเฉลี่ยนะครับประมาณ 2 นาทีต่อข้อ แล้วก็มีค่าเท่ากับ 50%เลย เพราะว่ามันคือครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ หัวข้อของนะครับ BMAT Critical Thinking เนี่ยมันรู้เห็นได้ชัด แล้วก็มี limit อยู่ที่ 7 หัวข้อเลยไฮไลท์ไว้เลยนะครับ 7 หัวข้อ ไม่เหมือนกับ critical thinking ไม่เหมือนกับ problem solving นะที่นะครับมันออกได้หลากหลาย และทางเราเนี่ยทางอาจารย์เนี่ยก็พยายามกรุ๊ปนะครับออกเป็นหัวข้อให้ตามที่อาจารย์เข้าใจตามที่อาจารย์คิด แต่ว่า critical thinking เนี่ยมัน fix หัวข้อมาแล้ว โดยดูจากคำถามของเขา นะเวลาเจอโจทย์ critical thinking เนี่ยนะครับข้ามไปอ่านคำถามก่อน เห็นปุ๊บว่ามันถามอะไรเนี่ยเรารู้เลยว่ามันเป็นหัวข้อเรื่องอะไร แล้วค่อยกลับไปอ่านโจทย์ เพราะฉะนั้นมี 16 ข้อเนาะแต่มี 7 หัวข้อเนี่ยก็จะประมาณนะครับ 2-3 ข้อในแต่ละหัวข้อ คราวนี้สิ่งสำคัญเลยเหมือนเดิมนะครับ ทุกๆอันก็คือถ้าเราฝึกฝนมากๆเนี่ยนะครับเราจะสามารถทำโจทย์ประเภทนี้ได้ นะฝึกฝนคือดูแนวทางดูไอเดียนะพอเจอปุ๊บมันจะทำได้ง่ายมาก อ่ะนะครับมี common ก่อนเลย common misconception ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับ critical thinking นะครับหนึ่งเขาบอกว่าต้องเก่งภาษาอังกฤษถึงจะทำโจทย์ชนิดนี้ได้ นะอันนี้มันถูกส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่ามันไม่ถูกเสมอ เพราะอะไรนะครับเพราะหนึ่งนะ มันไม่ใช่โจทย์ยาว ถ้าเราทำข้อสอบ IELTS หรือว่าข้อสอบ TOEFL มาก่อนเนี่ย reading เนี่ยนะครับโอ้โหโจทย์นี่ประมาณแบบเป็นหน้า 2 หน้าเลยนะ อ่านไปแค่3บรรทัดก็หมดแรงอ่านแล้วเบื่อแล้วนะครับแต่อันนี้มันไม่ใช่เนาะโจทย์มันไม่ยาว เพราะนั้นนะครับหนึ่งคือมันไม่ต้องใช้ skill ในการอ่านเยอะ นะครับสองเนาะสองก็คือว่า grammar ก็ไม่ได้ใช้ใช่ไหมไม่ได้ให้เติม grammar ถูกผิดเลยนะไม่ได้ดู tense ไม่ได้ดูเลย แค่เราอ่านจับใจความคร่าวๆเนี่ยนะครับพอจะได้ไอเดียเนี่ยนะครับมันก็จะทำโจทย์ประเภทนี้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่ต้องเก่งภาษาอังกฤษมากก็ทำโจทย์ประเภทนี้ได้นะ อันที่2นะครับ misconception ที่ 2 ก็คือบอกว่าต้องท่องศัพท์ ต้องรู้ศัพท์ทางการแพทย์อันนี้ไม่ใช่เลยนะครับ คือศัพท์เนี่ยในบทความหนึ่งเนี่ยจะมีศัพท์ใหม่เนี่ยประมาณ 1-2 อัน เอาตรงๆเลยนะ มีศัพท์ที่อาจจะไม่เคยเจอเนี่ย1-2 อัน และมันก็อาจจะพอเดาได้ด้วยซ้ำว่านะครับมันแปลว่าอะไร 2ศัพท์ทางการแพทย์เนี่ยนานๆเนี่ยโผล่มาที นะครับแทบจะไม่มีเลย เพราะฉะนั้นต้องท่องศัพท์ต้องรู้ศัพท์เนี่ยไม่ใช่ นะเราจะเคยเห็นว่าเขาพยายามจะแบบว่าสรุปเนาะสรุป BMAT 1นะครับมีคำศัพท์ดังต่อไปนี้เนี่ยนะครับมันเป็นการช่วยรีวิวเฉยๆ ถามว่าพอสอบปีถัดไปเนี่ยคำศัพท์เหล่านี้จะมาโผล่ไหมมันแทบจะไม่โผล่เลยเนาะนะครับเพราะฉะนั้นถ้ารู้ศัพท์เยอะอะก็ได้เปรียบถูก แต่ถ้าเกิดไม่ค่อยรู้ศัพท์เนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นปัญหามาก นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับต้องท่องศัพท์เนี่ยก็เป็น misconception อันหนึ่ง ถัดมานะครับถ้าเราทำ IELTS ได้ดีจะทำ critical thinking ได้ดีด้วยนะครับอันนี้ ก็อย่างที่บอกอาจจะถูกส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่การันตีว่าจะถูก เพราะว่ามันเป็นข้อสอบ โจทย์ก็บอกไปแล้วเนาะว่าเป็น critical thinking คือฝึกนะครับกระบวนการความคิดของเรา ความเป็นเหตุเป็นผล ความเข้าใจ ความเป็นตรรกะของเราหลักๆนะครับเพราะนั้นนะครับต่อให้อ่านภาษาอังกฤษได้ ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะเข้าใจนะครับเราก็มีตรรกะที่ตรงกับที่เขาต้องการ นะแต่ถ้าเกิดใครทำ IELTS ได้แบบสมมติ 7 หรือ 8 แล้วเนี่ยนะครับเราก็จะได้เปรียบมาก เราก็ทำ critical thinking เนี่ยน่าจะได้ดีด้วย แต่นะครับคนที่ทำได้ไม่ค่อยดีเนี่ยนะครับก็จะสามารถทำ critical thinking ได้ อ่ะแล้วก็สุดท้ายนะ misconception สุดท้ายที่บอกว่ามันยากกว่า problem solving นะครับอันนี้ไม่ใช่ เพราะอะไร1นะครับ problem solving เนี่ยตัด choice ลำบาก ใช่ไหมการที่จะเราได้คำตอบของ problem solving มาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่คือแก้สมการคณิตศาสตร์หรือดูอะไรเนี่ยจนกระทั่งถึง part สุดท้ายแล้วถึงจะได้คำตอบ ข้อที่ตัด choice ได้เนี่ยมีไม่เยอะ แต่ critical thinking เนี่ยนะครับเราสามารถตัด choice ได้เยอะมาก คืออ่านมาปุ๊บเฮ้ยมันทะแม่งทะแม่งอ่ะมันไม่ใช่ หรือว่ามันผิดไอเดียเนี่ยเราตัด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 สุดท้ายถ้าเราไม่รู้จริงๆ มันอาจจะเหลือแค่ 2 ข้อจาก 5 ข้อที่เราต้องเดา นะครับไม่เหมือน problem solving คือบางทีเจอมาเนี่ยใช้เวลาทำตั้งนานยังแก้ไม่ออกเลย เหมือนจะออกแต่แก้ไปแล้วไม่ออกเสียเวลานาน นะเพราะนั้นนะครับไปไปมามาเนี่ย critical thinking เนี่ยนะครับไม่ได้ยากกว่า problem solving นะ ถ้าเรารู้เทคนิคนะครับฝึกดีๆเนี่ยนะครับเราจะทำ critical thinking ได้ อ่ะคราวนี้เพื่อเอาให้ดูแล้วนะครับอันนี้อาจารย์จะยังไม่เริ่มลงมืออธิบายหรือสอนนะเอาให้ดูก่อนว่านี่คือ1ตัวอย่างของบทความนะครับอันนี้คือถือว่าเป็นบทความที่ค่อนข้างยาวแหละปกติมันจะประมาณแค่นี้ก็จะจบแล้วนะประมาณ 5-6 บรรทัด แต่ถ้าเกิดให้เราสแกนดูผ่านๆนะหรือถ้าเกิดใครอยากดูละเอียดก็กด pause วิดีโอเลยนะครับ pause ไว้ก่อนแล้วก็ดูผ่านๆเนี่ย <coughs> นะครับจะพบว่า มันไม่มีคำศัพท์ยากหรือคำศัพท์ใหม่ๆใดๆเท่าไหร่เลย นะมันเป็นคำศัพท์เหมือนอ่านบทความวิทยาศาสตร์ทั่วไปนะครับหรือบางทีก็เป็นเหมือนอ่านข่าวอ่านหนังสือพิมพ์ทั่วไปซึ่งนะครับคำศัพท์ยากที่บอกเนี่ยไม่มี นะครับดูเนี่ยนะครับอ่ะเพาะเลยนะครับแล้วก็จับเวลาดูนะครับประมาณ30วินะควรจะอ่านจบแล้วนะมีเวลาทำโจทย์2นาทีอ่ะควรจะอ่านโจทย์ประมาณ30วิถึง45วิต้องจบแล้ว นะเพราะนั้นเนี่ยดูปุ๊บเนี่ยนะครับแทบจะไม่มีคำศัพท์ยากเลย เนาะอันนี้คือให้ดูเฉยๆนะว่าตัวอย่าง BMAT มันเป็นอย่างนี้จริงๆอ่ะคราวนี้นะครับ BMAT เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด7หัวข้อ บางคนจะบอกว่ามันมี6หัวข้อโดยเอา1กับ2รวมกัน นะก็คือ conclusion กับ main conclusion นะครับเดี๋ยวจะบอกว่าคืออะไรเนาะนะครับถัดมาคือหัวข้อประเภท flaw แล้วก็มี assumption นะครับมี strengthening หรือว่า weakening หรือ strength and weakness มี parallel reasoning นะครับแล้วก็มีใหม่ล่าสุดเลยนะที่เพิ่งจะมีใน BMAT ก็คือ principle illustration นะครับทั้ง7หัวข้อนี้นะครับอาจารย์ได้มีการปูพื้นฐาน นะครับทั้ง7หัวข้อไปแล้วเรียบร้อยเป็นคลิปวิดีโอและก็นะครับเฉลยข้อสอบจริงเนี่ยตั้งแต่ปี 2010 ถึง 2020 นะครับแยก7หัวข้อไว้ให้แล้ว นะในอดีตเนี่ยนะครับ Critical Thinking เนี่ยมันมีไม่ค่อยเยอะเพราะว่า BMAT ในอดีตมันมี3 part เนาะนะปัจจุบันมันเหลือ2 part เพราะนั้นนะครับในอดีตข้อจะน้อยหน่อยแต่ปัจจุบันเนี่ยนะก็จะมี16ข้อแน่นอน ซึ่งหัวข้อทุกอันเนี่ยเฉลยนะครับไว้หมดแล้ว ในวิดีโอที่จะให้ดูต่อไปเนาะแล้วก็มีการเฉลยด้วยนะครับข้อสอบซ้อมสอบ A กับ B ชุด A ชุด B เนี่ย BMAT เขาทำมาเพื่อให้นักเรียนเนี่ยเตรียมพร้อมในการสอบปี 2020 กับ 2021 เพราะนั้นชุด A กับชุด B ก็จะมีข้อที่เหมือนกันเลยนะมีไอเดียหัว7หัวข้อที่เหมือนกัน เนาะทั้งหมดเนี้ยอาจารย์รวมไว้เป็นคอร์สเนาะนะครับชื่อว่า Critical Thinking เมื่อก่อนมี problem solving อย่างเดียวนะถ้าเกิดใครดูคลิปมาประมาณปีที่แล้วเนี่ยจะมีแต่ problem solving ใช่ไหมครับแต่ปีนี้เพิ่ม critical thinking ให้นะครับราคาก็นะเท่านี้เลยที่เห็นนะครับ800 บาทแล้วก็ถ้าเกิดรวมกันเนี่ยนะก็ลดให้100อ่ะเป็น 1,500 บาท นะครับในนี้เนาะนอกจากมีข้อสอบเนี่ยนะครับเฉลยพวกนี้แล้วเนี่ยจะมีเฉลยข้อสอบจริงปีล่าสุดด้วย นะครับแต่ว่าตอนนี้ข้อสอบมันยังไม่ออกมาไงข้อสอบมันจะออกมาประมาณกลางๆปีก็คือพฤษภามิถุนาเนี่ยนะครับอาจารย์ก็จะตามเฉลยให้แล้วก็เพิ่มเข้าไปในคอร์ส เนาะแล้วก็สุดท้ายก็จะมีเก็งข้อสอบเหมือนเดิมนะครับของปี 2022 รวมๆเวลาเนี่ยภายใน 2 เดือนอาจารย์ อัดวิดีโอมาเนี่ยนะครับก็เช็คดูจะประมาณสัก 25 ชั่วโมง นะก็ข้อหัวข้อสอบประมาณ 140-150 ข้อ นะครับรวมข้อสอบใหม่เข้าไปอีก 16 ข้อก็เกินพอดีประมาณ 150 ขึ้น นะครับอ่ะ นี้แนะนำคอร์สเรียนก่อนเนาะเผื่อใครอยากนะครับจะศึกษาเพิ่มเติม นะครับคราวนี้ จะอธิบายให้ฟังว่า 7 หัวข้อเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วก็เดี๋ยวจะมีวิดีโอ introduction บางหัวข้อนะครับขึ้นให้ดูในเว็บนะครับใน YouTube นะครับแล้วก็จะมีวิดีโอเฉลยข้อสอบจริงให้ดูด้วยเป็นบางหัวข้อเนาะอ่ะ อันแรกนะครับ conclusion conclusion ชื่อก็บอกแล้วว่าเป็นข้อสรุป นะครับจะมีคีย์สำคัญอยู่ 2-3 ข้อก็คือ 1 นะครับ ห้ามเป็นความคิดเห็น ข้อสรุปเนี่ยมันต้องเป็นข้อสรุปที่เกิดจากบทความ เช่นบทความอยู่ 7 บรรทัดเขาพูดว่าอะไรก็คือต้องเป็นแบบนั้น นะจะเป็นไอเดียที่เรามองว่าเอ้ยมันน่าจะเป็นอย่างนี้น่าจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด choice เนี่ยนะครับมันเป็นไอเดียหรือเป็นความคิดเห็นเนี่ยมันจะผิดทันทีไม่ได้นะ จะเอาได้แค่สรุปแค่เท่าที่มีในบทความ ถึงแม้ว่าเราจะรู้เยอะเกินนั้นก็ไม่ได้ อันที่2นะครับคือเราจะห้ามฟันธงนะครับ 100% คำว่าห้ามฟันธงคืออะไร เช่นนะครับ สรุปเขาบอกว่าทุกคนจะต้องนะครับย้ายไปอยู่ดวงจันทร์เมื่อนะครับเมื่อโลกเกิดภัยพิบัติอย่างเงี้ยไม่ได้ คือเราจะบอกว่าต้องไม่ได้ เพราะว่านะครับมันจะมีบางคนนะครับที่อาจจะไม่จำเป็นต้องไปหรือไม่อยากไป เพราะนั้นการที่เราฟันธงนะครับเขาเรียกว่า too extreme ว่าต้องนะครับ 100%เนี่ยนะครับจะเป็นผิดทันที จะไม่ใช่ข้อสรุปทันที เพราะนั้นเอาแค่ 2 อันนี้เราจะตัด choice ได้เยอะมาก เนาะเดี๋ยวลองดูในตัวข้อสอบจริงเลยก็ได้ที่เฉลยไว้นะครับ จะตัด choice ได้เยอะมากจริงๆอ่ะอันที่2นะครับ main conclusion main conclusion ก็เป็นข้อสรุปเหมือนกันนะครับ แต่ว่านะ ตัวเลือกเนี่ยนะครับหนึ่งคือจะไม่ค่อยอยู่ในบทความ ก็คือเราต้องอ่านแล้วก็หลับตาว่าเอ๊ะเขาต้องการจะสื่ออะไร แล้วก็มาดูนะครับคำตอบใน main conclusion นี่คือไอเดียนะครับหลักๆเลยเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะไม่เป็นประโยคในบทความเนาะมันจะแฝงอยู่ นะครับแฝงอยู่แฝงไอเดียไว้เราต้องอ่านให้ออกนะครับมองให้ทะลุ นะครับอันนี้คือหลักๆของ main conclusion ส่วนรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยเดี๋ยวดูในคลิปนะครับในแยกหัวข้ออ่ะถัดมา flaw นะครับ flaw ก็คือการให้เหตุผลแบบผิดๆ เช่นประโยคมันพูดมาปุ๊บแล้วสุดท้ายเขาสรุปเนี่ยมันสรุปผิด เหมือนกับเราพูดง่ายๆคือเราเถียงกับเพื่อน นะครับเราโต้เถียงกับเพื่อนเนี่ยนะแล้วเพื่อนก็อ้างอย่างงู้นมา เราก็คิดเอ้ยไม่ใช่นี่เพื่อนที่เพื่อนพูดมันไม่ใช่มันผิดหลักนะครับหน้าที่เราคือไปหานะครับไปหา choice ที่ไปการเป็นการไปเถียงของเพื่อน นะครับเพื่อนพูดอะไรสักอย่างหนึ่งเราบอกเอ้ยมันไม่ใช่นะมันเป็นสาเหตุอื่น เช่นสมมติเนาะเพื่อนบอกว่าทีมฟุตบอลที่ตัวเองชอบเนี่ยเมื่อคืนแพ้เพราะว่า กรรมการนะครับตัดสินผิด อย่างเงี้ยแต่เราสมมติเราดูอยู่เราบอกเอ้ยมันไม่ใช่กรรมการเขาตัดสินถูกนะมีวิดีโอดูอะไรเสร็จสรรพแต่ที่ทีมแพ้เพราะว่าจัดทีมไม่ดีเองอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะนั่นคือมันเป็นการโต้เถียง นะประโยคจะสรุปบางอย่างมานะครับเราจะต้องนะ ไปขัดเขาถามว่ายากกว่า1กับ2ไหมยากกว่าเพราะอะไร1นะครับเราต้องหาให้เจอก่อนว่าเขาสรุปว่าอะไร ใช่ไหมถ้าเกิดเราเจอว่าเขาสรุปว่าอะไรแล้วเนี่ยจริงๆก็คือตอบข้อ1ข้อ2ได้ถ้าเกิดเป็นโจทย์ข้อ1 2แต่หน้าที่ของเราเราต้องไปเถียงกับเขาให้ได้ด้วยเพราะนั้นเราอ่านประโยคมาปุ๊บเอ้ยเขาสรุปแบบนี้นะเพื่อนต้องการจะสื่อสารแบบนี้เนี่ยเราต้องทำอีก step หนึ่งเป็น extra ขึ้นมาก็คือต้องไปหา choice ที่มันขัดกับที่เพื่อนสรุปนะเพราะนั้นโจทย์อันที่3เนี่ยจะยากกว่า1กับ2นะครับ อ่ะถัดมาอาจารย์คิดว่าเป็นอันที่ยากที่สุดเลย ในบรรดา7หัวข้อก็คือว่า assumption assumption ก็คือว่านะครับใน choice ที่เราจะต้องเลือกเนี่ยจะต้องเลือกมาข้อหนึ่งเพื่อว่าเป็นเหตุสำคัญเลยนะที่ทำให้นะครับผลของบทความมันเป็นจริง เหมือนเดิมนะสมมุติว่าเหมือนเดิมนะมีบทความมาแล้วเพื่อนสรุปว่าจุดๆๆนะครับเราจะต้องไปหา choice อ่ะเพื่อไปส่งเสริมนะไปสนับสนุนว่าที่เพื่อนเขาสรุปเนี่ยนะ มันจะถูกได้ก็ต่อเมื่อนะเราเข้าไปช่วยเพื่อน เราต้องเลือก choice ไปช่วยเพื่อนเรา นะครับเพื่อให้เห็นว่ามันสรุปได้จริงๆเช่นเพื่อนบอกว่า ทำข้อสอบ BMAT ไม่ได้เลยเพราะนะครับเพราะ เตรียมมาไม่ดี สมมติเนี่ยนะเพื่อนบอกนะทำข้อสอบ BMAT ไม่ได้เพราะว่าเตรียมพร้อมมาไม่ดี เราก็จะต้องนะครับไปเลือกข้อเลือก choice ที่บอกว่าอะไรที่ทำให้เขาอะเตรียมพร้อมมาไม่ดีจริงๆเช่นเพื่อนไม่มีเวลานะเพื่อนเอาแต่เล่นอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น มันคือสิ่งที่อาจารย์คิดว่านะเป็นหัวข้อที่ยากที่สุดแหละนะครับเดี๋ยวลองดูในตัวอย่างก็ได้แต่จะเห็นว่ามันยากนะครับ อ่ะ ข้อ5เนี่ยนะครับอันนี้ไม่ยากนะ strengthening หรือ weakening ก็คือเราเลือกข้อความนะครับที่มาสนับสนุน หรือว่ามาขัดนะครับด้อยค่ากับข้อสรุป นะมันก็จะยากกว่า1 2แน่นอนเพราะว่า1นะต้องหาข้อสรุปให้เจอก่อน นะครับแล้วก็ไปดู choice ว่าข้อไหนเนี่ยมันเป็นการไปส่งเสริมเขาเช่นเขาเคลมมาเหมือนเดิมนะเช่นนะครับ กินอาหาร คลีนเนี่ยนะครับมีประโยชน์สมมตินะกินอาหารคลีนมีประโยชน์นะครับเราก็ต้องไปดูว่า นะ choice ไหนเนี่ยที่มันพูดทำนองว่ากินอาหารคลีนแล้วมันมีประโยชน์จริง นะครับหรือถ้าเกิดเป็นโจทย์กลับกันคือ weakness ก็คือตรงข้ามเราก็ต้องไปดูว่าประโยคไหนนะที่บอกว่าที่เขาเคลมมานะครับว่ากินอาหารคลีนแล้วมีประโยชน์เนี่ยจริงๆแล้วอาจจะไม่มีประโยชน์ก็ได้เช่นนะตัวเลือกที่บอกว่ามีงานวิจัยบอกว่ากินอาหารคลีนแล้วเนี่ยไม่แตกต่างจากกินอาหารปกติ อย่างเงี้ยมันก็เป็นการไปทำให้ข้อสรุปเขาเนี่ยดูด้อยค่าลงนะเพราะนั้นคีย์สำคัญอยู่ที่คำว่าด้อยค่าเนาะสำหรับ weakness นะครับ แล้วก็ จะเป็นการสนับสนุนนะครับสำหรับ strengthen นะครับโจทย์ข้อนี้โดยรวมๆก็จะมีเยอะนะ บางข้อก็ strength นะครับบางข้อก็ weakness นะครับก็ดูเอา ถัดมาอันที่6นะอันที่6เนี่ยสำหรับอาจารย์อาจารย์คิดว่าไม่ยาก นะครับเขาบอกว่า parallel reasoning เนาะ reason แปลว่าความเป็นเหตุเป็นผลนะครับ parallel ก็คือขนานกันก็คือเหมือนกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราพยายามจะหานะครับความเป็นเหตุเป็นผลที่คล้ายคลึงกับโจทย์ ลักษณะจะคล้ายๆตรรกศาสตร์ในวิชาคณิตศาสตร์ นะครับเช่นมี A นะครับ A ทำให้เกิด B อะไรเงี้ย B ทำให้เกิด C แล้วเพราะฉะนั้น A ทำให้เกิด C แล้วประมาณเนี้ยนะครับมันจะลิงก์กันไปหมดนะมันจะง่ายมันจะตัด choice ได้ง่าย แล้วก็หาความสัมพันธ์ได้ง่าย นะเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้นะครับอาจารย์คิดว่าไม่ยากมากนะเราน่าจะทำได้ นะครับแล้วก็โจทย์ที่ง่ายที่สุดเลยเป็นโจทย์ใหม่ล่าสุดนะในอดีตเนี่ย BMAT ไม่ค่อยมีนะครับมีน้อยมากๆแต่ว่ามันมีในข้อสอบอื่นๆที่ Cambridge เป็นคนออกเช่น IMAT นะครับ IMAT เนี่ยมี principle illustration เนี่ยมานานแล้ว มันคืออะไรมันคือแนวความคิดหรือไอเดีย นะครับแล้วเราก็นะครับเลือก choice เนี่ยนะครับที่มีแนวความคิดหรือไอเดียตรงกับนะครับในโจทย์ที่กำหนดให้ ลักษณะจะคล้ายๆกับว่านิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า นะครับเช่นอะไรยกตัวอย่างเนาะเช่นนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าเพิ่งสรุปถ้ายังไม่มีข้อมูลที่ครบถ้วน อย่างเงี้ยไอ้คำว่าอย่าเพิ่งสรุปยังไม่มีข้อมูลครบถ้วนเนี่ยเราต้องคิดขึ้นมาเองนะจากการอ่านโจทย์ นะครับเช่นโจทย์อาจจะบอกว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจเพราะว่างานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ยังไม่ฟันธง นะครับเราอย่าเพิ่งไปตัดสินใจอย่างเงี้ยเราก็ต้องเอา principle เนี้ยหรือไอเดียเนี้ยนะครับมาดูว่า choice ไหนเนี่ยมันตรง นะกับที่บอกว่านิทานที่สอนให้รู้ว่าอย่าเพิ่งสรุปถ้ายังไม่มีข้อมูลที่ถูกต้องหรือครบถ้วน นะครับซึ่งถ้าเกิดเราดูเนี่ยนะ ง่ายมากง่ายที่สุดแล้ว นะครับสองอันเนี้ยนะอันที่7เนี่ยง่ายที่สุดเลยอ่ะให้อีกถูกหนึ่งเลยคือง่ายที่สุดแล้ว นะเพราะนั้นสำหรับอาจารย์มองว่า6 7เนี่ยนะครับห้ามพลาด นะ6 7นี่ห้ามพลาดก็คือจะได้มาประมาณ 4-5 ข้อจาก16ข้อละ ส่วนข้ออื่นเนี่ยนะครับมันจะทำได้เองนะถ้าเราฝึกฝนเยอะๆนะครับ อ่ะคราวนี้ให้ดูสถิตินิดนึงนะครับในอดีตอาจจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นักเนื่องจากว่าบางหัวข้อในอดีตไม่มีนี่ไง นะครับเนี่ยอาจารย์ให้ดูเนาะอันนี้คือปี 2010 นะครับอันนี้คือปี 2020 2021 อาจารย์ยังไม่เห็นข้อสอบนะก็เลยยังไม่สามารถจัดหมวดหมู่ได้ นะครับแต่ว่าถ้าดูจากเทรนด์เนี่ยนะครับ 2020 คือปีแรกที่เขาเปลี่ยนแนวเนาะนะครับอันนี้อาจารย์ไฮไลท์ไว้นะครับอันนี้คือ เขียนว่า new แล้วกันนะเปลี่ยนแนวมาตั้งแต่ปี 2020 แล้วนะครับซึ่งเขาก็มีข้อสอบชุด A กับชุด B เนี่ยนะครับออกมาให้ซ้อมนี่ไงนี่เป็น sample นะครับเพราะนั้นพอมี sample ออกมาให้ซ้อมเนี่ยจะสังเกตว่าเขาจะเฉลี่ยเลยนะประมาณหัวข้อละ 2-3 ข้อเห็นไหมนะครับ main conclusion 3 ข้อ conclusion 3 ข้ออย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะมี principle illustration น้อยหน่อย นะครับแล้วข้อ B ก็จะคล้ายๆกัน pattern เดียวกันเนี่ยสลับไปสลับมา 2 3 2 3 เพราะฉะนั้นมันเก็งข้อสอบได้แบบง่ายๆเลยนะครับก็คือออกหัวข้อละประมาณ 2-3 ข้อ คราวนี้ดูอย่างปี 20 เห็นไหมนะครับเขาก็บางหัวข้อก็น้อยลงเห็นไหม floor น้อยลง แต่ว่ามาเพิ่ม parallel reasoning นะครับเพราะฉะนั้น <coughs> นะครับปี 21 เนี่ยอาจารย์ยังไม่เห็นเนาะแต่เดาว่าน่าจะเป็น pattern เดียวกัน แล้วก็นะครับปี 22 ที่กำลังจะสอบปีหน้าถัดไป ก็จะเป็น pattern เดียวกัน นะครับแต่ถ้าเราจัดหมวดหมู่นะ อย่างที่บอกเนาะบางคนจะมองว่านะครับ main conclusion กับ conclusion เนี่ย นะครับมันเป็นสิ่งเดียวกัน มันก็จะเยอะกว่าเพื่อนไง นะเพราะมันเป็น key สำคัญเขาจะต้องการฝึกให้เราสามารถทำสองอันนี้ได้ ถ้าเราทำสองอันนี้ได้ เราก็จะทำ floor มีโอกาสได้ เพราะเราต้องหาบทสรุปให้ได้ก่อน จะทำ assumption ได้ทำทุกอย่างได้ตามมา เขาก็เลยเน้นนะครับว่า main conclusion กับ conclusion เนี่ยต้องทำให้ได้ นะครับส่วนไอ้ตรงภาพรวมเนี่ยมันไม่ค่อยสื่ออะไรเนาะเพราะว่าในอดีตนะบางอันก็มีเยอะบางอันก็มีน้อย เนาะในอดีตเนี่ยไม่ค่อยมีความหลากหลาย main conclusion ไม่ค่อยมีด้วย จะเน้นไปที่ conclusion ธรรมดา นะครับแต่ว่าเรื่องที่มีมาตลอดก็คือ strength and weakness เห็นไหมนะครับในอดีตก็มีมายังไงปัจจุบันก็นะครับมีมาอย่างนั้น เนาะอันนี้ก็เป็นสถิติซึ่ง อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมาก ไม่เหมือนกับ problem solving หรือว่า BMAT 2นะครับที่ว่าสถิติเนี่ยมันจะบอกหัวข้อที่เน้นได้เลย แต่อันเนี้ยพูดง่ายๆคือเกลี่ยๆกันให้มันพอๆกัน นะอ่ะคราวนี้นะครับแนะนำวิธีการเรียนที่ถูกวิธีนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเปิดเข้ามาเจอคลิปนี้ แล้วก็เหลือเวลาไม่มากคำว่าเหลือเวลาน้อยคือเหลือเวลาประมาณ เช่น3อาทิตย์หรือว่า 1 เดือน นะครับ ก็แนะนำให้นะครับ ดูปูพื้นฐานทั้ง 7 หัวข้อ ซึ่งคลิปมันจะสั้นๆ คลิปจะประมาณ 20 นาที 15 นาทีนะครับ เราก็จะได้ไอเดียของทั้ง 7 หัวข้อ นะครับ หลังจากนั้นเนาะเราลงมือทำข้อสอบเลยนะครับ แนะนำเอาเฉพาะปี 3 ปีหลังก่อน โดยนะนี่เน้นนะครับ เน้น ให้ทำแยกทีละหัวข้อ อย่าไปทำชุด A ไล่ไป 16 ข้อ ชุด B 16 ข้อ ชุดปี 2020 16 ข้อแบบนั้นไม่เอา นะเพราะว่ามันจะกระจัดกระจายเกินไป เราเพิ่งเริ่มไง การที่เราเพิ่งเริ่มเนี่ยนะ เราควรจะโฟกัสเป็นหัวข้อไป วิธีการทำก็คือเอาข้อสอบเก่าขึ้นมาใช่ไหมนะครับ เปิดมาชุด A ชุด B เนี่ยนะครับ แล้วเราก็นะครับไล่ดูว่าข้อไหนมันเป็นหัวข้อที่เรากำลังสนใจอยู่ เช่น เราฝึกหัวข้อแรก conclusion เราเปิดเฉพาะข้อที่เป็น conclusion เลย อ่านตรง choice อ่ะอ่านตรงโจทย์อ่ะ โจทย์มันจะบอกเลยว่าข้อใดเป็น conclusion หรือว่า can be conclude อะไรแบบเนี้ยนะครับ เราก็เปิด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 ดูเลย แล้วก็ทำแต่หัวข้อนั้นก่อน เนาะนะครับ แล้วค่อยนะทำให้ครบทุกๆ หัวข้อไล่ไปจนครบ 7 อัน 3 บท3 ปีมันก็จะเยอะนะ รวมๆแล้วเนี่ยปีละ 16เนี่ยนะครับ รวมกัน 48 ข้อแล้ว นะหลังจากนั้นนะครับค่อยไปดูข้อสอบปีล่าสุด แต่คราวนี้นะครับให้ลองทำแบบรวมทุกหัวข้อ เพื่อเป็นการดูว่าถ้าเกิดข้อสอบมาปนๆกันแล้วเนี่ยนะครับเราจะสามารถทำได้ไหม เพราะในเวลาจริงเราคงไม่อยากจะเปิดหาดูว่าเอ๊ะหัวข้อนี้เป็นหัวข้ออะไรนะเช่นหา weakness ก่อนเนี่ยนะครับจะทำแบบนั้นก็ได้แต่ว่านะครับถ้าเราฝึกทำรวมทุกหัวข้อไปก็จะเป็นการเตรียมพร้อมได้ระดับหนึ่ง เนาะนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนาะนะครับเป็นแผนสำหรับคนที่เหลือเวลาน้อย คราวนี้ถ้ามีเวลาเยอะนะสบายเลยใช่ไหมก็เริ่มนะครับ7หัวข้อเหมือนเดิม คราวนี้เริ่มทำข้อสอบเก่าเนี่ยนะครับให้ทำทั้งหมดเนี่ยย้อนไปถึงประมาณครึ่งทางเลยก็คือชุด A ชุด B แล้วก็ 2020 ไล่ไปถึง 2015 นะครับโดยที่เน้นเหมือนเดิมนะให้แยกทำทีละหัวข้อนะ คราวนี้นะครับพอเราทำเสร็จแล้วเราจะเริ่มชำนาญไงเราจะเริ่มมีประสบการณ์ว่าเฮ้ยมันเริ่มเข้าใจละเข้าใจเริ่มแนวละ คราวนี้เราก็ลองนะครับ ทำข้อสอบเก่าปีล่าสุดเนี่ยนะครับรวมทุกหัวข้อเหมือนกัน ลองรวมดูสักทีหนึ่งสินะครับลองรวมสักทีหนึ่ง คราวนี้ถ้าเราทำเสร็จแล้วยังไม่มั่นใจหรือมีเวลาเหลือนะครับเราก็ย้อนกลับไปทำข้อสอบเก่าๆกันนั้นได้ ซึ่งข้อสอบเก่าตรงเนี้ยนะจะแยกหัวข้อก็ได้หรือจะรวมหัวข้อก็ได้ขึ้นอยู่กับความชำนาญของเรา แล้วก็ถ้ายังมีเวลาเหลืออีกนะครับก็ไปดูข้อสอบชนิดอื่นๆเช่น IMAT นะหรือว่า Thinking Skill นะครับน่าจะตั้งชื่อว่า TSA มั้งนะ Thinking Skill Assessment นะอาจารย์จำชื่อเป๊ะๆไม่ได้นะครับก็ดูในเว็บของ Cambridge นี่แหละนะครับก็สามารถทำได้เหมือนกัน คราวนี้ข้อดีของที่อาจารย์บอกสุดท้ายก็คือคอร์สของอาจารย์เนี่ยไอ้แต่ละหัวข้อเนี่ยอาจารย์แยกโจทย์ไว้ให้แล้ว นะเพราะนั้นสมมติเราเข้าไปที่หัวข้อนะเราไม่ถนัด Strength and Weakness เข้าไปปุ๊บอาจารย์แยกหัวข้อไว้แหละปีล่าสุดไล่ไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็ทำไปไล่ไปก็จะอำนวยความสะดวกนิดหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครไม่ได้ลงคอร์สเนาะก็สามารถโหลดข้อสอบจริงนะครับในเว็บทีละปีแล้วก็เลือกหัวข้อทำก็ได้ นะครับอ่ะอันนี้เป็นคลิปนะครับ introduction ของ critical thinking นะครับตามคำเรียกร้องของพวกเราเนาะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวอาจารย์จะทยอยลงให้เป็นปูพื้นฐานละกันนะครับของทั้ง7หัวข้อ นะแล้วก็มีตัวอย่างเฉลยข้อสอบเก่านะครับให้ดูด้วย นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครับขอบคุณครับ